สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่างกอล์ฟนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ แท่น Pfc 6000 นะครับ โลโก้ Backlight G-Tech Power นะครับ สวยๆเลยนะครับ มาพร้อม VU ตัว A นะครับ แจ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้ class D นะครับ ตัวนี้จะเป็นวงจร class D switching นะครับ switching Pfc นะครับ มีวงจรรักษาแรงดันด้วยครับ กันไฟตกไฟเกินนะครับ แล้วก็มี class D นะครับ class D เป็น class D full range นะครับ ตอบสนองทุกย่านความถี่นะครับ ได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ แจ่มๆเลย พร้อม protection นะครับ ป้องกันสายช็อตนะครับ ระบบป้องกันจะมี protect ป้องกันสายช็อต แล้วก็มีป้องกันลำโพงนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็มีฟิวส์ output นะครับ มีฟิวส์ AC ขาเข้า แล้วก็มีฟิวส์ลำโพงนะครับ ระบบป้องกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น balance นะครับ balance input จะเป็นรุ่น BLP 2021 นะครับ แจ่มๆเลย หน้าตาสวยหรูดูดีนะครับ สเปคนี้นะครับขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 4 ดอกนะครับ 18 นิ้วได้ข้างละ 4 ดอกนะครับ รองรับโหลด 2 โอห์มนะครับ แจ่มๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับ 14,900 บาทนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ